โอเคครับ กลับมาต่อ EP ที่ 3 ครับEP นี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มไอเดียมาจากในกลุ่ม LINE ของผมครับ เพื่อนๆในกลุ่ม LINE เนี่ยเขา มีคำพูดกันคำพูดหนึ่งว่า ถ้าต่ำกว่า 3 ใบเทา ต่ำกว่า 3,000 บาทเนี่ยจะจัดเลยนะครับ ก็เลยเป็นไอเดียว่างั้นเรามาหารองเท้าที่ราคาต่ำกว่า 3,000 บาทกันดีกว่า จัดกลุ่มกันว่ามันมีคู่ไหนที่อยากแนะนำในปี 2024 นี้บ้างนะครับ แล้วก็คิดว่าในปี 2025 เนี่ย กลุ่มรองเท้าเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะราคาต่ำกว่า 3,000 อีกเช่นเดิมนะครับ แต่มันก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ นั่นก็คือว่ารองเท้าเหล่านี้เนี่ยราคาเปิดอ่ะมันสูงกว่า 3,000 แต่พอใส่โค้ดส่วนลดในแอปส้ม Shopee แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะราคาก็จะ step ลงมา ราคาก็จะลดลงมา หรือ เป็นราคาที่ทางแบรนด์ลดลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำกับเพื่อนๆอีกทีนะครับว่าทั้งหมดคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ และไม่ใช่การจัดอันดับแต่เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆกันแล้วกัน เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ ราคาต่ำกว่า 3,000 บาท ที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดของปีนี้เลยนะ คุ้มมากๆ ใครได้คู่นี้ไปนะ คือคุณคือผู้ชนะของปี 2024 เลยนะครับ นั่นก็คือนี่ฮะ Adidas Adizero SL2 ครับ ใครได้คู่นี้ในราคา 1,600 บาท คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยครับ นี่คือรองเท้าที่คุ้มที่สุดของปีนี้เลยนะครับ คุณคือผู้ชนะ คุณคือผู้ที่ได้ของที่ราคาดีที่สุดนะครับ และคุณภาพดีด้วยเช่นเดียวกัน 1,600 บาท คือค่าตัวของ SL2 นะครับ หลังจากที่หักส่วนลดทั้งหมดออกมาแล้ว แต่จริงๆแล้วคู่นี้นะครับ ถ้าหักส่วนลดธรรมดาแบบที่ไม่ได้แบบ พีคเหมือนช่วงเวลานั้นนะ จะอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทนะครับ นี่โฟมนะครับใช้เป็น Light Strike Pro เป็นก้อนอยู่ด้านในเต็มแผ่นนะครับ และครอบด้วย Light Strike นะครับ ให้ความรู้สึกนุ่มสบายที่สุดของตระกูล Adizero แล้วนะครับ ส้นเท้าคู่นี้จะสูงอยู่ที่ 35 มิลนะครับ หน้าเท้าสูงที่ 26 นะครับ drop อยู่ที่ 9 นะครับ น้ำหนัก 247 กรัมในขนาด 10 US นะครับ ราคา 4,500 บาท แต่เพื่อนๆสามารถหาคู่นี้ได้ต่ำกว่า 3,000 บาทแน่นอน ใส่โค้ดส่วนลดแล้วเหลือประมาณ 2,800 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอจังหวะดีๆ เหมือนเช่นช่วงเวลานั้น 1,600 บาทมันจะมาครับเพื่อนๆครับ โอเค ก็รอกันต่อไปนะครับว่าจะมาไหมนะครับ นี่คือคู่ที่ 1 คุ้มที่สุดของปีนี้ต่ำกว่า 3,000 บาทนะครับ Adidas Adizero SL2 ครับเพื่อนๆครับ คู่ที่ 2 ครับ คู่ที่ 2 ครับแต่แดน 361 ครับ 361 Furious 2.0 ครับ คู่นี้ครับ นี่ ตอนแรกก็ลังเลนะครับ ระหว่าง 3.5 เฟรม 3.5 กับ Furious 2.0 แต่หลังจากที่ผมได้ทดสอบมาแล้ว ผมคิดว่าคู่นี้แพงขึ้น 200 บาท ราคาจะต่างกันกับตัวเฟรม 3.5 ประมาณ 200 บาท แต่สิ่งที่ได้เนี่ย คุณได้โฟมที่ดีขึ้นนะครับ เพราะโฟมเนี่ยมีโฟมตัวท็อปที่อยู่ด้านในด้วยนะครับ เป็นโฟม CQT Extreme CQT Extreme นะครับ อยู่ชั้นบน แล้วก็มี CQT Frame อยู่ชั้นล่างแบบนี้นะครับ เป็นโฟม 2 ชั้น 2 ชนิดกัน และคั่นตรงกลางด้วยแผ่น carbon plate เพราะนั้นเพิ่มขึ้น 200 บาท แต่ได้โฟมตัวท็อปอยู่ชั้นบน feeling ที่ได้ก็จะแตกต่างกันไป คู่นี้ตอบสนองดีและยังคงมีความนุ่มที่ซ่อนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ราคาขายคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทนะครับหลังจากหักโค้ดส่วนลดแล้วเรียบร้อย 2,800 ไม่เกิน 3,000 ไม่เกิน 3,000 นะตามคอนเซปต์ของเรากับ 361 Furious 2.0 ครับโอเค และคู่ถัดมานะครับในช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆคนก็ชอบคู่นี้กันนะครับนั่นก็คือคู่นี้ครับ Be My Carbon Fly 3 ครับผม Be My Carbon Fly 3 นะครับส้นเท้าคู่นี้สูงอยู่ที่ 36 มิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าสูงที่ 29 มิลนะครับ drop อยู่ที่ 7 นะครับน้ำหนัก 240 กรัมในขนาด 10 US โฟมเป็น Aliphatic TPU นะครับชื่อว่า Boom Fly นะครับแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้านในด้วยเช่นเดียวกันนะครับราคาเปิด 3,990 บาท แต่เพื่อนๆสามารถหาซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ ด้วยการใส่โค้ดส่วนลดแล้วจะเหลือที่ 2,000 ปลายๆเท่านั้นเอง นี่คือ Be My Carbon Fly ครับยังไม่เกิน 3 ใบเทาเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับคู่ที่ 4 ครับแต่แนน Puma Velocity Nitro 3 นะครับนี่ Puma Velocity Nitro 3 นะครับเป็นรองเท้าที่ไม่เกิน 3 ใบเทาที่อยากแนะนำในปี 2024 นี้นะครับโฟมเป็น Nitro ชั้นบนนะครับแล้วก็มี Pro Foam อยู่ที่ชั้นล่างนะครับแต่โฟม Nitro เนี่ยซึ่งมันจะอยู่ในตัวของ Deviate Nitro ด้วยนะครับโฟม Nitro ตัวนี้เนี่ยจะหนาขึ้นมากกว่าในรุ่นที่ 2 ครับเพราะนั้น feeling ที่ได้คู่นี้จะนุ่มสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับใครเคยใส่รุ่น 2 มาจะรู้ว่ามัน firm ไปนิดนึงแต่พอมารุ่น 3 เนี่ยนุ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยการตอบสนองก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสเปคของ Velocity Nitro 3 นะครับส้นเท้าสูง 36 หน้าเท้าสูงอยู่ที่ 26 นะครับ drop อยู่ที่ 10 ราคาขายคู่นี้ 4,500 บาทนะครับก็น้ำหนักอยู่ที่ 288 กรัม ตอนนี้ Velocity Nitro 3 เนี่ยมันลดราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือที่ประมาณสัก 2,000 ต้นๆ เท่านั้นเองครับ 2,160 บาท ก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ย 2025 ช่วงประมาณสักถึงเดือน 3 เดือน 4 เนี่ยก่อนที่มันจะออกรุ่นใหม่มานะครับ ราคาผมคิดว่าก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่เกิน 3 ใบเทาแน่นอนสำหรับคู่นี้ครับ Puma Velocity Nitro 3 ครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะเพื่อนๆนะ คู่นี้ Velocity Nitro 3 เนี่ย ถ้าผมไม่ได้มีโอกาสลองเจ้า SL2 นะ ผมให้คู่นี้คุ้มสุดของปีนี้เลยนะ 2024 นะครับ แต่พอไอเจอคู่นี้เข้าไปเนี่ย เปลี่ยนใจเลย SL2 ที่คุ้มกว่า แล้วก็คู่สุดท้ายครับ คู่ที่อยากแนะนำในราคาที่ไม่เกิน 3 ใบเทาครับ นั่นก็คือคู่นี้ครับ Xtep 260X ครับ รองเท้าจากแบรนด์จีน เพราะจริงๆในคลิปนี้ผมก็เลือกแบรนด์จีนมา 3 คู่เลยนะ มีทั้ง Xtep มีทั้ง 361 แล้วก็มี B ใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็น 3 เจ้าที่ทำตลาดในไทยแบบจริงจังหน่อยนะ อ๋อ ยังขาดเฉียวตันนะ เฉียวตันไม่มี เฉียวตันมันหาต่ำกว่า 3 ใบเทาไม่ได้ อ่ะอ้อมแบบพูดก็ไปนู่นเลยโอเคกลับมาXtep 260X นะครับ คู่นี้เป็น Daily Trainer นะครับ ที่มีน้ำหนักเบา 238 กรัมในขนาด 9.5 US นะครับ ถ้า 10 US ก็น่าจะประมาณสัก 248 แหละนะส้นเท้าสูง 30 นะครับ หน้าเท้าสูง 22 นะครับ คู่นี้มีแผ่นคาร์บอนด้วยนี่นะครับ มีแผ่นคาร์บอนด้วยนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าจีนเนี่ยราคาไม่ถึง 3,000 นี่มีแผ่นคาร์บอนกันหมดแล้วนะ ครับโฟมเป็น Xtep Ace นะครับ ก็คู่นี้เนี่ยถ้าราคานะครับมันออกตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาผมไม่ได้มีโอกาสลองเลย เพิ่งจะได้ลองเนี่ยช่วงปลายปี แล้วก็คิดว่าเราไม่น่าพลาดคู่นี้นะ คู่นี้ก็ถือเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ตอบสนองได้ดีนะครับ มีความนุ่มความสบายด้วยเช่นเดียวกัน และสามารถใส่ซ้อมทำความเร็วได้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ ผมได้คู่นี้มา 1,900 ไม่ถึง 3,000 ไม่ถึง 2,000 ด้วย 1,900 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในปี 2024 นะครับ แล้วก็คิดว่าในปีหน้า 2025 ก่อนที่มันจะออกรุ่นใหม่มา ซึ่งผมเห็นแล้วว่ามันมาแล้วนะครับ คู่นี้ก็น่าจะเหลือสักประมาณนี้แหละ ผมว่าไม่ถึง 2,000 หรอก มันต้องเขาต้องแบรนด์เขาต้องเคลียร์ของแน่นอนเพื่อนๆก็จัดกันได้เลยนะครับ ช่วงเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เนี่ย คู่นี้น่าจะเหลือสักไม่เกิน 2,000 แน่ๆนะครับ Xtep 260X นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ราคาไม่เกิน 3,000 บาท สรุปกันให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ คู่แรกเลยนะครับ ราคาถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ละ ไม่เกิน 2,000 ด้วย Xtep X 260 นะครับ ถัดมาก็คือคู่นี้ครับ Puma Velocity Nitro 3 นะครับ ประมาณสัก 2,160 นะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ส่วนถัดมานะครับ นั่นก็คือคู่ จำไม่ได้ 2 คู่นี้ว่าราคาต่างกันขนาดไหน B m i กับ B m i Carbon Fly 3 กับตัว 361 Furious 2.0 นะครับจำไม่ได้จริงๆว่า 2 คู่นี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ 2,000 ปลายๆเหมือนกันแหละ 2,800 อะไรเงี้ย เหมือนกับคู่นี้เหมือนกัน Adizero SL2 2,800 อ้าว ใครเป็นแฟนๆ คู่ไหนกันบ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันที ใครเป็นแฟนของ Adizero SL2 คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ใครได้ 1,600 ไปเนี่ยคุ้มมากนะบอกเลย ย้ำอีกที ใครได้ 1,600 นี่คุ้มสุดๆ นะครับ เอาใครเป็นแฟนของ B m i Carbon Fly นะครับ 3 คู่นี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ คู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นคู่จบของเพื่อนๆไหมในปีนี้ หรือมาจบกันที่ 361 Furious 2.0 คู่นี้ครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ้าวใครเป็นแฟนของคู่นี้บ้างนะครับ Puma Velocity Nitro 3 ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ มันก็ออกสีใหม่มาเรื่อยๆนะ Nitro 3 เนี่ยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ Xtep 260X ครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใครเป็นแฟนของ Xtep นะครับ มา ช่วยมาคอมเมนต์บอก feeling ของคุณกันหน่อยว่านี่เป็นคู่ที่ดีที่สุดของปีนี้ของคุณหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผ่านไปสำหรับ 5 คู่ ราคาไม่เกิน 3,000 บาทในปี 2024 นะครับที่อยากแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คิดว่าในปีหน้า 2025 น่าจะมีขายอยู่ในราคาประมาณนี้แหละและก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่ามีรองเท้าราคาไม่เกิน 3,000 บาทคู่ไหนบ้างที่เพื่อนๆชอบ ที่ต่างจาก 5 คู่นี้นะครับคอมเมนต์บอกกันทีอยากรู้นะครับว่ามีคู่ไหนจะได้ตามไปลองดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนมันเจ๋งอย่างที่เพื่อนๆบอกหรือเปล่านะครับสำหรับ EP หน้านะครับจะเป็นกลุ่มรองเท้าประเภทไหนก็รอติดตามกันนะครับและย้ำกับเพื่อนๆเสมอนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับลาทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ